ครับสวัสดีครับช่อง อาชิเรซซิ่งไทยแลนด์นะครับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวค้ำหลบป้ายไทเทนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ใส่เผื่ออยากใส่แล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการใส่ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้ใส่มาผมก็ ให้ทุกคนได้ดูโอเคใครที่มาดูช่องผมใหม่ครับผมก็จะรีวิว ของอุปกรณ์แต่งรถแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับรถที่เคยเจอมานะครับผมก็จะถ่ายลงช่องผมเรื่อยๆโอเคครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องผมไว้ด้วยครับโอเคแล้วก็มาดูการติดตั้งกันเลยนะครับไปดูครับ โอเคเรามาดู ที่เราต้องถอดกันชนหลังนะครับว่า มีอะไรบ้างครับ นะครับ
Okay.
ข้างล่างตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้ก็จะมีน็อต3ตัวนะครับเนี่ยครับ น็อต3ตัวที่ต้องถอดนะครับแล้วก็ เขาจะมี สายไฟตรงนี้ สายไฟตรงนี้ไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้ ปลั๊ก ตัวคอนเน็กก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ต้องถอดตรงนี้ด้วยฝั่งนู้นก็มีน็อต3ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูน็อตฝั่งนู้น
Okay.
อันนี้น็อต3ตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น็อต3ตัว นี่น็อต3ตัวแล้วก็ถอด น็อตตัวนี้จะเป็นเบอร์17นะครับ ค่อนข้างแน่นนิดนึง
Okay.
อันนี้ผมลอง ถอดดูแล้วแน่นๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวบล็อก ตัวบล็อกของผมก็คือประมาณนี้ ถ้าใครทำเองก็คือให้เพื่อนๆลองหาไอตัวบล็อก ที่ด้าม ยาวที่สุดเท่าที่จะหาได้เพราะว่า
Okay.
ตัวน็อตมัน แน่นมากตัวน็อตมันแน่นมากทีนี้ก็ ของผมก็ยาวประมาณ2คืบนะครับ2คืบ เนี่ยยาวที่สุดที่ผมหาได้แล้วบล็อกที่ผมหาได้ แล้วก็ ขันออก เพราะว่ามันจะแน่นนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องใช้ แรงเหวี่ยง ตัวนี้มันแน่น เพราะว่าเขาทำมาแน่นโอเค เดี๋ยว ผมจะถอดออกนะครับ ตรงนี้ก็วิธีทางกดออกก่อนหน้านี้ผมใช้บล็อก ขันออกแล้วผมไม่ได้ถ่ายผมมาถ่ายตอนเอาประแจแหวน ขันโอเคตัวนี้ก็เป็นตัว connect ที่ว่าส่องไฟส่องป้ายทะเบียนครับก็กดตรงนี้ก็ค่อยๆดึงออกโอเคครับ
Okay.
ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งขวาฝั่งขวาตัวนี้ตอนแรกที่ผมขันตอนแรกอ่ะต้องเอาเท้ายันเลยนะครับเพราะว่ามันแน่นมากตัวนี้ผม ลองถอดนิดนึงละก็เลยเอามือขันได้ง่ายๆนะครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ ก็ขันไปเรื่อยๆโอเคครับ นี่ก็เอาแหวน ประแจแหวนมาขัน ถ้าให้ดีก็เอาบล็อกที่มันเป็นรูดได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบล็อกที่มันเป็นแก๊กๆครับ
Okay.
จะดีมากเลยนะครับ โอเคทีนี้พอเราถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับเนี่ยครับน็อต3ตัวเราถอดออกหมดแล้วทีนี้มันจะมีเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ก็คือมันจะกันชนร่วงนะครับก็คือ มันทำไม่ให้กันชนร่วงนะครับเนี่ยตอนนี้ผมถอดหมดแล้วนะครับเนี่ยครับ
Okay.
เนี่ยครับไม่ร่วงนะครับ เนี่ยครับฝั่งขวาก็ถอดหมดแล้วเนี่ยครับ3ตัวแต่มันจะมีเหล็กกั้นไว้ไม่ให้มันร่วงนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เรา
Okay.
มาถอดกันครับดึงนิดนึงครับดึงนิดนึงร่วงเลยครับเนี่ยครับ ดึงนิดนึงก็ออกเลยครับไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ดีก็ถอดป้ายทะเบียนออกก่อนก็ดีนะครับเนี่ยครับ ป้ายทะเบียนออกก่อนก็ดี โอเคก็จะประมาณนี้การถอดนะครับโอเค โอเคทีนี้ก็ถอดเสร็จแล้ว โอเคทีเนี้ย เราจะยึดป้ายทะเบียนนะครับคือปกติที่ผมเคยเห็นเขา ป้ายทะเบียนคือรูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันไม่ตรงกับป้ายทะเบียนนะครับทีเนี้ยคือเขาอาจจะต้องเจาะ ตรงเนี้ย ที่ผมเคยเห็นนะเจาะตรงนี้เจาะตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้มัน เข้ารูเท่ารูเดิม ทีนี้มันเสียของมันเสียรถเพราะว่า มูลค่าเยอะเราเจาะทะเบียนดีกว่าทีนี้ผมก็เอาทะเบียนไปเจาะเนี่ยครับนี่ครับ ทะเบียนผมก็เอาไปเจาะ เนี่ยสองข้าง พอเทียบตัวนี้เสร็จก็เจาะให้มันตรงรูตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ทีนี้เราก็ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องเจาะให้ รูข้างหลังตรงนี้ของเราให้เสียของนะครับโอเคทีนี้ก็ ถึงขั้นตอนใส่ทะเบียนโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอนอกเรื่องนิดนึงครับคือการขันป้ายทะเบียนนะครับก็คือ ป้ายทะเบียนเรามันจะเป็นแบบขันน็อตนะครับทีนี้เราเอาไขควงมันมีไขควงใหญ่นะครับทีนี้ ถ้าเราขันเข้าไปแน่นๆนะครับคือไขควงใหญ่อ่ะ มัน สามารถทำให้ ป้ายทะเบียนเราหวานได้นะครับทีนี้เราต้องใช้แบบเป็นเล็กๆเนี่ยเล็กๆขันไปนะครับ พอมันแน่นไปครับคือมันพอมันแน่นไปมัน มันจะพอดีกำลังพอดีกับที่แรงขันนะครับเนี่ยมันจะไม่ทำให้ ป้ายทะเบียนของเราหวานนะครับเนี่ยก็คือเทคนิคของผมนะครับนอกเรื่องนิดนึง <laughs> โอเคทีนี้ก็ติดตั้งป้ายทะเบียนเสร็จแล้ว นี่ส่วนกล้องก็ติดตามนี้เลยครับ นี่ ส่วนข้างในนะครับ นี่ผมก็จะใส่น็อต2ตัว เนี่ยครับ ข้างในก็จะประมาณนี้เราไม่ต้อง เจาะรถให้เสียรถนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ใส่ค้ำต่อครับ โอเคสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนนะครับโอเค ตรงนี้มันก็จะมีจอยนะครับจอยเขาก็จะมีน็อตมายึดตัวนี้นะครับเนี่ยจอยเขาจะมาอย่างเงี้ยแต่เขาจะไม่ได้ให้น็อตตัวเมียมานะครับ นี่เราก็ต้องเตรียมน็อตตัวเมีย น็อตตัวเมียตัวนี้จะเป็น เบอร์17นะครับ
Okay.
ส่วน เนี่ยอันนี้ก็เตรียมประแจเบอร์17มา แล้วก็หกเหลี่ยมตัวนี้ หกเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเบอร์8นะครับหกเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเบอร์8เนี่ยครับ ประมาณนี้เราก็ต้องหาแหวนมาด้วยนะครับ ต้องถอดจอยให้เป็นอย่างนี้ก่อน นะครับโอเคเดี๋ยว มาเริ่มใส่กันเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ต้องใส่รูล่างนะครับ ใส่รูบน มันจะใส่ไม่ได้ถ้าใส่คือเวลาเปิดท้ายเงี้ยมันจะชน เราต้องใส่รูล่างตัวนี้ นะครับอันนี้ก็ใส่รูล่างเข้าไปเลยเพราะตัวนี้มันทำมาใหญ่อยู่ครับไม่ต้องเจาะเพิ่มหรืออะไรครับจะได้ ใส่เงี้ยครับแล้วก็นี่ตัวเมียแหวนที่เราเตรียมมาโอเค
Okay.
พอเราขันเสร็จแล้วเรายัง ไม่ต้องขันแน่นก็ได้นะครับก็ กะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ พอเราใส่หัวจอยสองข้างเสร็จเรา ต้องมาใส่จอยตัวผู้ตัวเนี้ยเข้าไปในค้ำซีก่อนนะครับเนี่ย
Okay.
เพื่อที่จะได้ ใส่ ได้พอดีแล้วก็ระยะเราจะได้ปรับ ให้พอดีพอดีนะครับ เนี่ย ก็ใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับโอเค โอเคทีนี้เราก็ อันนี้เสร็จแล้ว ก็อันนี้ ได้สอง โอเคทีนี้เราก็จะมาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับโอเคนี่ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับโอเคนี่น็อตที่เราเตรียมมานะครับ นี่ก็บรรเลงเลยครับค่อยๆใส่ไป ครับอันนี้ถ้าไม่พอก็ปรับ จอย นี่โอเคทีนี้ก็ หมุนรัด ค้ำนะครับทีนี้ จอยที่มันจะมีน็อตหมุนอันนี้เราก็ปรับ เอา ประมาณพอดีพอดีเนี่ยครับ นี่เราก็ปรับค้ำซีเรา นี่ อันนี้ก็คันรัด โอเค โอเคพอเรา ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็ มา ยึดน็อตกันเลยนะครับน็อตตัวนี้แล้วก็น็อตข้างในนะครับที่เรายังไม่ได้ยึดนะ น็อตข้างนอกตัวนี้จะเป็นเบอร์14นะครับจะ
Okay.
ตัวนี้ อาจจะใช้เบอร์เดียวกันได้เบอร์ตัวนี้ M8 แต่น็อตข้างนอกตัวนี้จะเป็นเบอร์14น็อตข้างในจะเป็นเบอร์17นะครับโอเคอันนี้ก็ เบอร์14นะครับ โอเคพอเรายึดน็อตเสร็จแล้วเรามายึดน็อตข้างในกันต่อนะครับ โอเคตัวนี้ผมก็จะใช้ประแจปากอ้าเนี่ยขันไปเพราะว่ามันสะดวก ถ้าใช้เป็นแหวนมันจะไม่สะดวกเท่าไหร่โอเคก็จะประมาณนี้โอเคครับ โอเคติดตั้งเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้ โอเค ครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ช่องผมให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เรามารอดูกันครับขอบคุณมากครับ